ครั้งแรกด้วยใช่ไหม
รับบทบาทพิธีกรก็ตื่นเต้นดีค่ะ แต่ว่าก็ก็ถือว่าเอ่อผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ในช่วงที่แต้วเรียนมีโครงการดีๆแบบนี้เพื่อให้นิสิตนักศึกษาได้มีการออกแบบ
<laughs> มีค่ะ ตอนเต้าเรียนใช่ไหมคะมีค่ะมีแล้วก็มีโอกาสได้ประกวดแบบด้วยก็ถือว่าว่าเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยจริงๆค่ะ
อืม ครับอ่ะอยากให้แต้วเชิญชวนเนาะเผื่อใครอยากจะมาเรียน
อ่ะฝากเชิญชวนแล้วกันใครที่สนใจ
ใช่ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนิสิตนักศึกษานะคะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ทางคณะนะคะแล้วก็รวมไปถึงเอ่อกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยได้ได้เปิดโอกาสโครงการนี้ขึ้นมาให้ทุกๆท่านเนี่ยได้มาเอ่อส่งแบบเข้าประกวดนะคะซึ่งเต้าถือว่ามันเป็นการเหมือนกับยกระดับชีวิตให้กับคนไทยเลยด้วยแหละในการที่งานของเราเนี่ยจะได้ออกไปสู่สายตาประชาชนแล้วก็สามารถจะนำไปใช้ได้จริงแล้วก็ช่วยยกระดับชีวิตให้กับคนไทยด้วยยังไงก็อยากให้ส่งแบบกันเข้ามาเยอะๆค่ะรับรองว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆเองแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับเราได้เป็นอย่างดีมากๆค่ะ
ออกแบบ ครับ ครับ อืม ครับอ่าเพิ่งไปรำมาอีกแล้วโดนจ้างใช่ไหมแต้วไปไปงานอะไรนะ
ไปรำ อ่ะเพิ่งไปรำมาค่ะ
อ๋อเป็นก็ดีค่ะไปไปรำบูชาที่เอ่มนครพนมใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ อืม
ก็ถือว่าได้ไปเป็นครั้งที่สองค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นลำอะไรยังไง
เป็นเป็นรำแบบเออมีเออเป็นเป็นงานที่เหมือนกับเขาให้เราไปรำเพื่อ
อืม
ที่จะเป็นการบูชาพญานาคอะไรอย่างเงี้ย
อืมความตื่นเต้นยังมีเหมือนเดิมไหมครับเพราะว่า
แน่นอนก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ไปรำใช่ค่ะใช่
ครั้งเลยเหรอ อันนี้ใช้ระยะฝึกซ้อมนานไหมครับกับท่ารำเพราะเห็นเป๊ะมาก
ก็ไม่ไม่นานมากค่ะก็ประมาณแบบวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อย่างการไปรำครั้งนี้มีไปบูชาหรือขออะไรพิเศษไหมคะส่วนตัว
ไม่ได้ขอเป็นพิเศษค่ะเราก็ไหว้ด้วยความศรัทธาของเราปกติค่ะ
แต่เขาจ้างไปเพราะว่าธุรกิจของเขาปังกลับมาดีขึ้น
ก็น่าจะน่าจะเป็นเรื่องเรื่องประมาณเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อืม อืมแล้วมีติดต่อมาอีกไหมครับ
ไม่มี
ในปีนี้เอาก็พักไปก่อน
ใช่ค่ะ เออน่าจะเป็นปีหน้าเลยค่ะคิดว่าอาจจะไปบุรีรัมย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็
อ๋อลงคิวไว้แล้วเหรอครับ
ก็ก็มีติดต่อไว้แต่ว่าเป็นเป็นเหมือนแบบที่เคยไปประจำเป็นงานของจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
เรียกว่าเดินสายทางด้านนี้แล้วไปอีกทางหนึ่ง
นั่นสายร
ก็เดินตั้งนานแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> รำตั้งนานแล้วนะคือแต่ว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนาะน้อยคนจะอยู่ดีๆได้ไปรำอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เออ
อืม
ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ เพื่อที่แบบว่าจะได้เหมือนเป็นการรวมรวมเอ่อความศรัทธาแล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชา
เรียกว่าใครจ้างดะ นางเอกลำนี่จะนึกถึงเต้าคนแรกเลย
ก็อาจจะเป็นเหมือนคนแรกๆที่ได้มีโอกาสรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
คือจะฝึกซ้อมรำแบบจริงจังไหมอะเพื่อแบบรับงานในด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ก็เคยคิดไว้เหมือนกันนะเพราะเต้ารู้สึกว่ามันก็คือเต้าอะเคยเรียนรำตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วเต้าก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยเต้าคิดว่าถ้าเรามีโอกาสได้ได้เรียนรำแบบจริงจังก็ดีแต่ไม่รู้จะเวลาไหนเหมือนกันแล้วก็ถือถือว่าใช้โอกาสนี้ในการเหมือนแบบฝึกสิ่งที่เคยเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม นอกจากจะเดินสายรำแล้วยังเดินสายไปงานแต่งบ่อยเหมือนกันเนาะเรา
เดี๋ยวนะจากจากเรื่องงานการประกวดแบบบ้านไปเรื่องรำแล้วก็ไปเรื่อง
เห็นปะได้
ง่ายเหมือน
งานแต่งได้ยังไง
ได้ปะ
งานแต่ง
งงมาก
มันเข้ากันได้นะ
ตรงนี้อะเราบอกว่าคู่เราเป็นแบบ World Tour งานแต่ง
เหมือนมันเป็นช่วงอายุมั้งที่แบบว่าแบบเพื่อนๆก็แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปเออมีในหัวเต็มเลยค่ะ
เออ
ดูดู Pinterest เอาก็ได้
<laughs> อย่างล่าสุดมีบริการเนาะเป็นบริการเหรอ
ฮะ อ๋อค่ะก็เหมือนในงานเป็นแบบล่าสุดไปที่เชียงใหม่ค่ะแล้ว
อ่าอ่า เชียงใหม่
ค่ะ
ก็ธีมเขาเป็นเหมือนต้องใส่ทักซิโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อืม
หลายคนมองว่าเราเดินสายดูงานด้วยหรือเปล่า
ก็โดนแซวเหมือนกันแต่ว่าอย่าไปอย่าพึ่งเลยเดี๋ยวอืมเดี๋ยว
อืม
อืม
แล้วแล้วมีแอบดูจริงไหมคะในงานแต่ง
<laughs> ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แอบดูก็ดูเลยค่ะ
คนในงานแซวเยอะไหมแต้ว
อืม
คนในงานไม่ค่อยแซวอะคนนอกงานอะแซวเยอะค่ะ
ว่าเรามาซ้อม
อืม
<laughs> แซวเวลาเราลงรูปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่เราไม่ได้มีซ้อมหรืออยากดูอะไรเป็นพิเศษอะไรไหม
ไม่ค่ะคือเหมือนถือโอกาสแบบไปเที่ยวมากกว่าแล้วเชียงใหม่อากาศดีมากเลยอากาศเย็นค่ะ
จริงๆแอบ plan ไหมว่าไอ้แบบดูแบบคิดไว้ว่างานแต่งในอนาคตจะต้องเป็นแบบไหนอะไรยังไงพอดูหลายๆงาน
ไม่ได้ plan เลยไม่ได้เป็นคนไม่ plan อนาคตอะไรเลยแบบอยู่กับตรงนี้ตอนนี้
เนี่ยแอบคิดรูปแบบว่าจะเป็นยังไงดีงานแต่งฉันในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
อืม จะได้แต่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ก็เลยไม่คิดดีกว่าคือเหลืออย่างที่บอกคือเหมือนแบบเราอยู่กับตรงนี้ตอนนี้ดีกว่าค่ะอืมแบบ
นี่เมื่อกี้คือเมื่อกี้คือบอกใครหรือเปล่าคะว่าจะแต่งหรือเปล่า
บอกกล้องเนี่ยแหละค่ะไม่ได้บอกใครค่ะ
อ่ะอยู่อยู่ก็เขิน
พี่เขาเขิน
ชงเนาะเราอ่ะ
แล้วพี่เขาว่ายังไงเออพี่วินัยอ่ะ
แต่แล้วพี่เขาเขินไหมอะเวลาแบบมีคนมาแซวว่าแบบเป็นการซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
อืม
อืม
ค่ะแต่เรามาเขิน
<laughs>
มีแยบๆบ้างไหมคะเพราะเราก็คุ้นเคยแล้วกับครอบครัวเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่ยังยังไม่อยากจะพูดว่าคุ้นเคยเหมือนเราก็ค่อยๆรู้จักมากกว่าค่ะ
อืม
อืม
ครับ
เรียกว่าไปได้สวย
สวยเนาะ
ก็ถือว่าดีค่ะก็ถือว่า
อ่ะ อ่ะหกเดือนที่ผ่านมามีฉลองฉลอง
ใช่ค่ะก็ฉลองเรื่อยๆค่ะ
อืมคือนับเป็นยังไงนับฉลองเป็นรายอาทิตย์
เป็นเดือน
เดือนเหรอ
หรือรายเดือนอะไรยังไง
ครบรอบเดือน
<laughs> คือเหมือนก็หาเรื่องแบบทานข้าวแหละไม่มีอะไรหรอกค่ะแค่นั้น
คือช่วงนี้
อืม
ใช่ค่ะ
ก็แบบ enjoy กับการทานข้าว
ใช่ก็ enjoy อยู่แล้วปกติก็ enjoy อยู่แล้วค่ะ
อืม
เหมือนเติมความหวานเรื่อยๆเนาะ
อืม
คือคู่เราพอว่างปุ๊บก็หาเวลาสวีทตลอด
เออก็แหมก็แต่ว่าทุกคนแหละเหมือนแบบเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเหมือนกับเหมือนเราก็ก็ถ้าเรารู้สึกดีกับใครเราก็อยากจะแบบเออให้รู้บอกให้เขารู้เนาะหรือว่าอะไรประมาณนั้น
อืมหลายคนก็เลยแซวว่าความหวานแบบไม่มีแผ่วเลยคู่เราไม่ตกเลย
เนาะ
ไม่รู้
ใช่ไหม
ฮะก็ไม่ <laughs> ก็ไม่นะ
<chuckles> ครับ
อืมน้ำตาลขึ้นตลอด
อย่าลืมส่งแบบประกวดกันนะ สิบห้า
อา
น้ำตาลขึ้น
กุมภานี้ค่ะ
น้ำตาลขึ้นซูชิ
ตอนนี้เช็คเบาหวานไหมครับเป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยทานน้ำตาลค่ะอ้วนนะคะ
เออ
ใช่ใช่
ความรักหวานอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่ะทำเรื่องดราม่าหน่อยละกันดราม่าก้มต่ำ
Drama ก้มต่ำ
ดราม่าก้มต่ำทำไมหรอ
ที่ไปเต้น
อ๋อที่ไป
กลาง
ที่ไปเต้น
เต้นกลางสี่
สี่แยกไฟแดง
ตรงกลางสี่แยก
แยกแล้วก็มีคนมาคอม
มีคนมาคอม
อ๋อ
เมนต์
เมนต์
ค่ะ
ตอนแรกมีมิวมาคอมเมนต์ก่อนใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นว่ามีชาวเน็ตดราม่าไปอีก
อืม ค่ะ ค่ะ ก็เออเหมือนกับมันก็เป็นอะไรที่เราอยากโปรโมทเนอะแล้วเราก็คิดว่าทำเราก็ขออนุญาต แล้วก็ถ้าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าตอนนั้นก็ไฟทางม้าลายก็เป็นเขียวอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีพี่ๆตำรวจเขาก็ทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเราไม่ได้แบบให้เขามาดูแลเป็นพิเศษอะไรอะไร
ค่ะ
อืม
เงี้ยแค่เหมือนขออนุญาตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราไม่ได้ไปรบกวนการจราจรอะไรใช่ไหม?
การจราจร
ใช่ก็คือกล้องโทรศัพท์หนึ่งอันแล้วก็เราก็แทนที่จะเดินปกติแล้วก็ก้มต่ำก้มต่ำ
อ่
<chuckles>
ก้ม
าตาม
เดินปกติ
ต่ำแค่นั้น
เพลง
เออ
that's that's it
อืม
ก็คือเหมือนถ่ายแป๊บๆว่างั้นเถอะ
ใช่เพราะมันก็แค่แบบถ้าถ้าเท่าที่เห็นในวิดีโอก็คือเป็นแค่หนึ่งนาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สัญญาณไฟก็อาจจะประมาณสองนาที <laughs> ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออจริงรู้สึกไงที่คนมาดราม่าแล้วแบบมาวิจารณ์ค่อนข้างแรงเหมือนกัน
อ๋อคือแต่ว่ามันก็อาจจะอยู่ในแบบช่วงสถานการณ์ที่อะไรก็ดราม่าง่ายอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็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 รับฟังค่ะบางทีแบบเราก็ต้องคิดเยอะๆหน่อยอะทำอะไรในช่วงนี้อะไร
อืม จริงเราได้เห็นคอมเมนต์ที่เป็นข่าวไหมคะ
ก็เห็นค่ะก็ก็เราก็คิดว่าเราเหมือนกับเป็นคนที่เราไปถ่าย เอ็ม วี เนาะแล้วเราก็อยากจะโปรโมทงานให้ให้แบบเหมือนเป็นที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นเป็นหน้าที่รับผิดชอบของเราเราเราก็มองในมุมของเราตรงนั้นแต่แต่เราก็เชื่อเราก็คิดว่าเราเราได้ตัดสินใจทำอะไรแบบถ้าคือคิดว่ามันไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรกับใครจริงๆ
อืม ครับ ครับ อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับแต่หลายคนมองว่าเพลงนี้มันขัดกับลุกเรา อะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงเหรอแล้วลุกเราร้องเต้นเพลงอะไรอ่ะ
เออ <chuckles> น่าจะเรียบร้อยมั้ง แต้ว
อืมก็ไม่ได้อ๋อ <laughs> แต่ว่าก็ไม่นะเพลงก็คือเพลงอะค่ะแล้วก็
เออรู้สึกยังไงบ้าง? <chuckles> อืม
มันก็แค่แบบว่าทำให้ทุกคน entertain ได้ก็โอเค
แต่ว่าก็ก้าวข้าม drama มาได้ เพลงก็ทะลุ
ปังนะเพลง
เร็ว รวดเร็วมาก
ก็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 ดีค่ะก็โอเคค่ะ
อืม เรียกว่าตอนนี้ไปไหนกับแต้วก็จะเรียกว่าก้มต่ำหมดเลยเนาะ
ใช่ก็ใช่หลายคนก็จะ
เออทำท่าให้กับแต้ว
ก้มต่ำใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อืมจริงๆมีวางแผนไหมคะเกิดมากกว่านี้จะไปเต้นที่ไหนดี
จริงๆก็บอกกับพี่ป๊อกไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องคิดเยอะๆแหละ <laughs> อาจจะดราม่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
แสดงว่าพี่ป๊อกเครียดเหมือนกันเหรอครับ หรือว่า
ไม่ก็คือก็ไม่ก็ไม่ได้คุยกันถึงเรื่องแบบกระแส feedback อะไรขนาดนั้นค่ะแต่ว่าก็เหมือนแต้วแอบบอกพี่ป๊อกเองแหละว่าเฮ้ยถ้าแบบมีคนดูเดี๋ยวเราก็ไปเต้นกันอีกเนาะสนุกดีเราชอบเต้นอยู่แล้วเราก็แบบชวนกันอะไรเงี้ยมันก็จะได้แบบเออสนุกสนุกมากกว่าค่ะ
ครับ อ๋อ
อืมเรียกว่าขอเลือกสถานที่ก่อน
เนาะ
ใช่อย่าอย่าไปเครียดกันมากค่ะเต้นเต้นก้มต่ำดีกว่าค่ะเนอ
<chuckles> เออ <chuckles> เนาะ <chuckles> เพลงจะได้เรตติงดีๆ
ใช่ค่ะอย่าลืมส่งแบบประกวดด้วยนะคะ
<laughs>
ถ้าคะอย่างการรับงานในอนาคตอย่างเงี้ยเห็นแบบว่ามีทั้ง เอ็ม วี มีได้เห็นแต้วเต้นอะไรเงี้ยมากขึ้นการรับงานเนี่ยเขาจะแบบเปลี่ยนไปบ้างไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
หรือมีมุมมองยังไงบ้าง
ก็ คือเราเล่นละครอยู่แล้วเนอะแต่แต้วคิดว่ามันถ้ามันมีโอกาสในการที่เอ่อให้เราไปทำนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต้วว่ามันก็เป็นความท้าทายใหม่ๆอะไรเงี้ยอย่างวันเนี้ยกลับมาคณะแล้วก็ได้มาลองเป็นพิธีกรหน้าใหม่อย่างเงี้ยมันก็แบบ
หน้าใหม่
หน้าใหม่ก็ก็เลยแบบมันก็สนุกดีท้าทายตื่นเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึค่ะ
<chuckles>